สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคมเนาะวันนี้นะคะ เช้าๆ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงครึ่งค่ะ แหม่มกับครอบครัวกำลังจะเดินทางไปทานอาหารเช้าที่ร้าน Cracker Barrel นะคะ ใกล้ๆกับทะเลใกล้ๆกับ beach นะคะ ก็ตอนนี้เช้าๆที่ออกมาเช้าเพราะว่าร้านเขาจะเปิด 7 โมงนะคะ แล้วก็ช่วงของวันหยุดช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยคนเขาค่อนข้างแน่นนะคะ ก็เลยถือโอกาสขับรถออกมาเช้าๆดูบรรยากาศยามเช้าด้วย แล้วก็ไปทานอาหาร แล้วก็จะไปเดินเล่นที่หาดด้วยนะคะ เดินเล่นที่สวนเข้าไปในอุทยานแห่งชาติด้วยนะคะ ว่า ไปดูว่าตอนนี้บรรยากาศจะสวยขนาดไหนเนาะ บรรยากาศตอนนี้ตอนเช้านะคะ เช้าวันนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เริ่มหนาวแล้วค่ะ ใบไม้ ต้นไม้ก็สีเริ่มเข้มขึ้นนะคะ เตรียมเข้าสู่ฤดูของใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ ฤดู fall แล้วนะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์ summer ก็จะสิ้นสุดแล้วค่ะ ก็ คนก็จะ เริ่มเตรียมตัวเนาะ เตรียมตัวนะคะ ที่สาเหตุอีกเหตุสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่พวกแหม่มออกมาจากบ้านแต่เช้า เพราะว่าอย่างว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงของ summer นะคะ การจราจรถ้ามาสายกว่านี้การจราจรก็จะติดขัดนะคะ ข้างๆก็จะมีบรรยากาศให้ดูเขียวชอุ่มค่ะ ก็จะเข้าช่วงฤดูของการเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นอีกไม่กี่สัปดาห์เขาก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวพวกข้าวโพดกันแล้วค่ะ ช่วงนี้แถบข้างๆถนนข้างๆก็จะเป็น ป่าข้าวโพดซะส่วนมากนะคะ เป็นสวนข้าวโพดเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ส่วนมากนะคะ แต่นี่วันนี้ถนนโล่งดีมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะข้อดีของการออกมาแต่เช้านะคะ ถนนโล่งอย่างโล่ง เพราะว่าถ้ามาสายกว่านี้คนแน่นแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดี แตกต่างจากเมื่อวาน เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจาก เฮอริเคนจากรัฐอื่นๆเนาะ แถวแถวเดลาแวร์ก็ได้รับเป็นประมาณว่าพายุ depression เมื่อวานนี้นะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านเมืองของอเมริกานะคะ ที่เดลาแวร์เนาะก็บรรยากาศจะเป็นเหมือนต่างจังหวัดค่ะ อารมณ์ประมาณต่างจังหวัดประมาณนี้ค่ะ ก็จะมี คลองมี บรรยากาศอย่างนี้แหละค่ะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกค่ะ ตรงนี้นะคะ สีเขียวชอุ่มทำให้สบายตาค่ะ ตอนนี้ก็ขับรถไปเรื่อยๆดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ สดใสมากค่ะ ตอนนี้6โมงกว่าๆค่ะ6โมง 6โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ กะว่าจะให้ไปถึงร้านราวๆ7โมงไม่เกิน7โมง15นะคะ เพราะว่าถ้าไปสายกว่านั้นคือคิวยาวแน่นอน สัปดาห์ที่แล้วก็มานะคะ ก็มาเหมือนกัน แต่ว่า มันเราไปถึงประมาณสัก9โมงกว่านี่แหละค่ะ เขาว่าต้องรอคิว 45 นาทีก็เลยไม่ทานกันนะคะ ก็คือบ้านมันไม่ได้อยู่ไกลจาก beach มากก็ ก็จะขับรถมาส่วนมากก็จะมากัน ก็เลยว่าวันนี้มาเช้าๆดีกว่านะคะ ดูบรรยากาศนี่ค่ะ เรากำลังจะเข้าสู่ บริเวณบีชแล้วนะคะ เขาก็เรียกแบบแถวๆนี้ก็จะมีพวก outlet นะคะ มีร้านอาหารต่างๆ ร้านซีฟู้ดก็จะเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ไม่เหมือนประเทศเราซีฟู้ดบ้านเขากับซีฟู้ดบ้านเรา ก็จะแตกต่างลักษณะของร้านอาหารซีฟู้ดของเขากับของเรานี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ <laughs> นะ ตรงนี้ก็จะถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงร้านที่พวกแหม่มจะไปกินแล้ว แต่ว่าแหม่มจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆแถวๆนี้ก่อนเนาะ ถ้าฝั่งขวามือของแหม่มนี่สังเกตดีๆ มันจะมีร้านอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทยอยู่ร้านหนึ่งที่นี่นะคะ ฝั่งขวาจะมีร้านหนึ่ง อีกร้านหนึ่งอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะชี้ให้ดู ใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่ร้านอาหารไทยจะอยู่บริเวณนี้ใกล้ๆกับลานจอดรถนะคะ แถวนี้นะคะ อีกร้านหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือน 2-3 เดือนได้มั้งคะ เจ้าของก็เป็นคนไทยนี่แหละค่ะ เขามาอยู่นี่หลายปีแล้ว ก็แถวๆนี้ก็จะมี outlet นะคะ outlet ที่นี่ก็จะมีอยู่ 3-4 ที่เนาะ มันก็ชื่อเดียวกันค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าบริเวณมันไม่ได้อยู่แบบ บริเวณมันไม่ได้เชื่อมเป็นเดียวกัน คือมันจะมี เว้นระยะอะค่ะ outlet ที่นี่ก็จะราคาของก็จะถูกค่ะ ถูกกว่าหลายๆ outlet และของหลายๆเมืองนะคะ เพราะว่าที่นี่มันไม่มี sales tax นะคะ ก็คือ ไม่มีภาษีขาย คือป้ายติดราคาเท่าไหร่ก็จะ ราคาเท่านั้น หรือ ลดราคาเท่าไหร่เวลาเราไปจ่ายเงินก็จะจ่ายตามนั้นไม่ต้องไปบวก tax เพิ่มที่เคาน์เตอร์นะคะ เนี่ยค่ะ แถวนี้โค้ชเอย MK เอย โอ้ยเยอะแยะมากมายค่ะ เยอะแยะมากมาย ราคาค่อนข้างที่จะถูกถ้าเปรียบเทียบ ถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆที่เขามีภาษีขาย เทียบกับแมริแลนด์ เทียบกับ เวอร์จิเนีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่จะถูกนะคะ คนจะมารับที่นี่ไปขายกันเยอะนะคะ มาถึงแล้วค่ะ เรามาถึงที่ร้านอาหารนะคะ ชื่อ Cracker Barrel ขนาดว่าเรามาเช้าแล้วนะ ตอนนี้ 7:10 ค่ะ ก็ยังมีคนมาก่อนหน้าเรานะคะ <laughs> มาก่อนหน้าเราประมาณ 10 กว่าคันนะคะ จอดอีกฝั่งข้างๆด้วยนะคะ เราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ แหม่มจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน เดี๋ยวให้ยักษ์เดินไปก่อน นะคะ ให้ยักษ์เดินนำหน้าไป ยักษ์นี่คือสามีนะคะ ให้ยักษ์เดินผ่าน พาไป <laughs> ค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นตกแต่งร้านน่ารักน่ารักค่ะ เขาก็จะมีของขายพวกของ souvenir อะไรต่างๆค่ะ มีขายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเด็กเครื่องประดับนะคะ ของตกแต่งบ้านยิ่งเยอะ ช่วงนี้เขากำลังตกแต่งร้านในส่วนของ คริสต์มาสนะคะ ใกล้จะมาแล้วนะคะ คริสต์มาสยิ่งแต่งยิ่งสวยค่ะร้านนี้นะคะ เขาเริ่มที่จะเอาของขวัญคริสต์มาสของขายคริสต์มาสออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าคนอเมริกันจะให้ความสำคัญกับ เทศกาลหรือว่าฤดูกาลมากนะคะ ก็จะมีของฝากใครอยากซื้อของฝากเตรียมของฝากซื้อเก็บไว้ในช่วงของคริสต์มาสก็เริ่มซื้อได้แล้วค่ะช่วงนี้นะคะ มาดูว่าเราจะได้โต๊ะเลยไหม น่าจะได้เลยนะ เพราะว่าข้างในว่างค่ะ ข้างในโล่ง ข้างในโล่งค่ะ ก็จะมีโต๊ะก่อนหน้าพวกแหม่มเข้ามาประมาณสัก 4-5 โต๊ะค่ะ เราก็จะเป็นโต๊ะ ที่ 5 ที่ 6 นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ ที่นี่เขาจะไม่ใช้กระดาษแล้วนะคะ ไม่ใช้กระดาษเป็นเมนูแล้วนะคะแต่ก่อนเขาจะมีเมนูแล้วก็ใช้ซ้ำได้ พอมีโรคระบาดก็เป็นกระดาษใช้แล้วทิ้งใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาจะเป็นลักษณะเหมือนสแกนแล้วค่ะ สแกนอยู่เขาจะมีบาร์โค้ดให้เราก็สแกน พอสแกนปุ๊บเมนูมันก็จะขึ้นที่โทรศัพท์เราเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกเมนูที่โทรศัพท์เราได้เลยว่าเราต้องการแบบไหนเหมือนเมนูกระดาษทั่วไปค่ะ เขาทำออกมาค่อนข้างดีมากๆนะคะ อันนี้แหม่มก็จะสั่งเป็น โอสไตล์ก็คือเป็น ของแหม่มก็จะมีเบคอนนะคะ สั่งเบคอน มีเบคอน มีไส้กรอก มีไข่ดาว มีกริด มี เกรวี่ มีมัฟฟินค่ะ บรรยากาศการตกแต่งร้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือแบบเขาแต่งแบบ เหมือนโบราณโบราณของเก่าค่ะ แต่ว่าแต่งออกมาแล้วลงตัวค่ะ ขณะที่แหม่มพูดอยู่เนี่ยคือขณะที่แหม่มบรรยายอยู่มันจะมีเสียงเพลงนะคะ แหม่มขออนุญาตตัดออกเนาะ เพราะว่ามันจะลักษณะของลิขสิทธิ์ เพลงของร้านอาหารนี่นะคะ คือ Cracker Barrel เนี่ย ถ้าสาขาไหน คือทุกสาขาจะเปิดเพลงเหมือนกันแบบเดียวกันนะคะ ที่แหม่มรู้เพราะว่าสามีแหม่มเขาเคยเป็นผู้จัดการ Cracker Barrel มาประมาณ 3-4 ปีเมื่อนานมาแล้วค่ะ เขา บอกว่าคือมันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะกินสาขาไหนอยู่ที่ไหนก็จะเป็นรสชาติเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้แหม่มได้กาแฟแล้วเรียบร้อย การเสิร์ฟกาแฟของอเมริกันนะคะ เขาจะไม่พิถีพิถันเหมือนบ้านเราเหมือนประเทศไทยนะคะ ก็คืออย่างครีมน้ำตาลนี้คือหยิบมาก็วางบนโต๊ะเลยค่ะ ไม่ได้ใส่จานใส่ ถ้วยอะไรมาทั้งสิ้นนะคะ กาแฟก็ธรรมดาต้มธรรมดานี่แหละค่ะ พอคือชุดไม่ว่าจะเป็นครีมน้ำตาลหรืออะไรต่างๆ แยมที่ใส่กับขนมปัง หรืออะไรต่างๆที่เป็นของเล็กๆน้อยๆที่เขามาให้เป็นส่วนประกอบของ ของการทานอาหารนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทานไม่หมดอย่างเช่นน้ำตาลหรือครีมที่เขาเอามาให้อะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราทานไม่หมดเขาต้องทิ้งนะคะ เขาไม่ได้กลับมาใช้ซ้ำนะ เขาไม่ได้เอาไปให้คนอื่นใช้อีกนะคะ เขาถึงเอามาให้เราจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยปรุงกาแฟแล้วค่ะ ครีม2น้ำตาล1ตามสูตรค่ะ <laughs> เดี๋ยวแหม่มพาออกไปเดินดูบรรยากาศข้างนอกนะคะว่า ในภายในร้านว่ามียังไงบ้างอะไรบ้างในส่วนของ souvenir นะคะ ก็จะตกแต่งร้านประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะสวยๆ เป็นแบบมันแบบเก๋ๆ เป็นดูเป็นคลาสสิกอะค่ะ เดินดูยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ ก็จะมีของพวกโบราณโบราณน้ำอัดลมเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยโชว์นะคะ ทั้งโชว์ทั้งขายอะค่ะ เขาก็จะมีนะคะ พวกขนมขบเคี้ยวของเล่นของเล่นเด็กยิ่งเยอะค่ะ เพราะว่าที่นี่ร้านอาหารนี่ส่วนมากจะมาเป็นครอบครัวนะคะ จะมาเป็นครอบครัวพวกกลุ่มวัยรุ่นก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนมากจะเป็นครอบครัวก็จะมีพวกแก้วกาแฟพวก ของที่ใช้ภายในบ้านของเล่นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเนาะ แต่เขาจัดของเป็นโซนน่ารักน่ารักทั้งนั้นแหละค่ะ ที่นี่คือมาทุกครั้งมาทีไรต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าของตกแต่งบ้านหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแล้วแต่ว่าเราจะถูกใจอันไหนก็ส่วนมากก็จะได้กลับบ้านถือซื้อกลับทุกครั้งไปอะค่ะ ของเล็กๆน้อยๆนะคะ มันเป็นของแบบน่ารักน่ารักแบบมันไม่ คือมันน่ารักค่ะ อย่างเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้ก็ประมาณ 30 กว่าเหรียญค่ะ ตอนนี้ ลดอยู่ที่ 30% สวยๆ เป็นเสื้อคลุมค่ะ เสื้อคลุมปักนะคะ ก็ราคาประมาณราวๆ 1,100 เนาะ นี้นะช่วงนี้เขาก็จะลดเยอะค่ะ ก็จะมีลดเยอะ 30 70 50% แล้วแต่ เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้ซัมเมอร์มันจะหมดแล้วไงคะ เขาก็จะเปลี่ยนเซตใหม่นะคะ ชุดซัมเมอร์ เสื้อผ้าซัมเมอร์นี่ก็จะเริ่มโละแล้วค่ะ แทบทุกร้านนะคะ outlet ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเริ่มโละของที่มันเป็นซัมเมอร์ แล้วก็จะเริ่มเอาของหน้าหนาว ของฤดูหนาวเข้ามาแล้วค่ะ ประเภทของไม่ว่าจะเป็นเสื้อคลุมฤดูหนาว ต่างๆนะคะ รองเท้าบูท ถุงเท้ารองเท้าอะไรต่างๆ ก็จะเริ่มออกมาแล้วค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าลูกไม้สำหรับฤดูร้อนก็จะลด อันนี้ก็ 70% ลดนะคะ ลด 70% เมื่อกี้ก็ ถูกค่ะ จาก 44.99 ก็จะเหลือประมาณ 15 เหรียญ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะล่อตาล่อใจเนาะ ของประดับตกแต่งบ้านก็จะเยอะ เยอะเป็นพิเศษค่ะ สวย ยิ่งช่วงใกล้คริสต์มาสนะคะ เขาจะ เอาของคริสต์มาสออกมายิ่งสวยยิ่งตกแต่งมีแต่ของอยากได้อยากได้ทั้งนั้นเลยค่ะ มันน่ารักไปหมดนะคะ แต่งร้านมันเหมือนรกของเหมือนเยอะแต่มันไม่รกนะคะ มันดูยังไงไม่รู้แต่ว่าเขาไม่ได้จัดเป็นหมวดเป็นหมู่อะไรไว้มากมายนะคะ คือมัน แต่ก็มันก็ไม่ได้รกตาเวลาเราเดินดูนะคะ อันนี้ก็ที่ใส่พริกไทยใส่เกลือใส่พริกไทยค่ะ อันนี้ก็ลด 70% ก็เหลือ 60 เซนต์ค่ะ จากเหรียญ 99 ก็เหลือชิ้นละ 60 เซนต์ ก็ไม่แพงนะคะ ก็น่ารักดีกระจุกกระจิกตั้งบนโต๊ะอาหารเนาะ นี่พวกแก้วกาแฟ พวกหมวกก็ถูกค่ะ หมวกเหลือใบละ 4 เหรียญกว่าๆเองค่ะ หมวกลูกไม้ หมวกยีน ประดับเลื่อมนะคะ หรือว่าเรา อย่างไปซื้อข้างนอกนะคะ ก่อนหน้านั้นก็ประมาณสัก 19.99 หรือ 9.99 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแล้วแต่ราคาเนาะ หลายราคา มาที่โต๊ะ กลับมาที่โต๊ะค่ะ แหม่มก็ได้อาหารนะคะ ได้อาหารแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ของแหม่มก็จะมีไข่ มีเบคอน มีไส้กรอกนะคะ ของลูกสาวก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ กับไข่ นะคะ ของแหม่มก็จะเพิ่มมีกริด ก็จะเป็นลักษณะเหมือนโจ๊ก เหมือนข้าวฟ่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกรวี่นะคะ มีขนมปัง ของลูกก็น่ากินนะคะ ของลูกเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ส่วนของสามีของแหม่มก็จะได้เป็นแพนเค้กแล้วก็ไข่แล้วก็เบคอนนะคะ แบบนี้ไงขออนุญาตกินก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เกลี้ยง สามีเกลี้ยง ของแหม่มเกลี้ยงนะคะ ของลูกสาวยังเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ส่วนของลูกสาวนี่ก็จะห่อกลับบ้านค่ะห่อกลับบ้าน ที่นี่เรื่องห่อกลับบ้านเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวแหม่มพาไปเดินดูขณะที่รอสามีจ่ายสตังค์เนาะ การจ่ายสตังค์ของร้านนี้เขาก็จะพนักงานไม่ได้ พนักงานแค่นำบิลมาให้นะคะ แล้วก็ถือบิลมาจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ ถ้าสมมุติจะให้ทิปกับพนักงานเสิร์ฟ เราก็จะวางเงินสดไว้บนโต๊ะ หรือว่าถ้าเราไม่มีเงินสดเราก็ มาเขียนบนใบเสร็จที่หน้าเคาน์เตอร์ให้ก็ได้ เขาก็จัดการกันเองเนาะ นี่ก็จะเป็นเครื่องประดับเดินดูเล็กๆน้อยๆก่อนกลับนะคะ รอลูกสาวซื้อขนมนะคะ เอาพ่อใหญ่นั่นก็ถือเงินมือสั่นแทน <laughs> ก็จะมีเสื้อผ้านะคะพวกของประดับอย่างเงี้ยก็สวยกันน่ารัก ของก็จุกกระจิกค่ะ จุงกระจิงนะคะน่ารักดี แหม่มเคยมีความคิดว่าอยากทำพวกงานฝีมือมาฝากขายเหมือนกันนะคะเคยถามสามีอยู่ว่า เรามาฝากขายได้ไหมสามีบอกว่าก็ฝากขายได้ค่ะแต่ว่าจะต้องสามีก็ถามว่ามีของพอให้เขาไว้สต็อกหลายๆสาขาไหมล่ะเพราะว่าถ้าโซนเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีหรือว่าโซนใกล้ๆเคียงกันเนี่ยเขาก็จะจำหน่ายลักษณะของสินค้าคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยโอ้เราตามกำลังไม่ไหว ก็เลยไม่ทำแล้วเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงเนาะแต่สามีว่ามันจะต้องมีแบบว่าโซนเดียวกันก็จะขายของลักษณะใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันไม่ได้มีสาขานี้สาขาเดียวไงคะมันมีหลายสาขาด้วยในบริเวณละแวกนี้ ในเขตภาคนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกค่ะว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงเนาะวันนี้ นะคะปกติเขาจะไม่ตั้งโต๊ะข้างนอกนะคะช่วงซัมเมอร์เขาจะมีโต๊ะสำหรับลูกค้าข้างนอกด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะเนาะแล้วก็จะมีพวกขายพวกเก้าอี้โยกปกติเก้าอี้โยกจะเยอะมากนะคะจะเรียงเต็มเลยแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดเขาจะเก็บเขาไม่อยากให้ลูกค้านั่งนะคะ อย่างเนี้ยค่ะโต๊ะสัญลักษณ์แบบนี้คือห้ามนั่งเลยนะคะสำหรับลูกค้าเขาจะจัดการให้นะคะพวกพนักงานนะคะ ก็ บรรยากาศวันนี้ดีมากๆค่ะแดดออกกำลังดีตอนนี้ก็8โมงกว่าๆนะคะ8โมงกว่าๆก็ รถบนท้องถนนก็เริ่มเยอะแล้วค่ะอันนี้รถในร้านนะคะ ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ มันเป็นร้านอาหารที่คนนิยมคนอเมริกันนิยมนะคะส่วนมากก็จะเป็นคนแก่ๆหน่อยนึงนะคะมีอายุหน่อยนึงมาเป็นครอบครัวนะคะ ส่วนมากแถบนี้ก็จะเป็น บริเวณนี้มันจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะมันก็จะมีโรงแรมเยอะค่ะ รอบๆนี้ก็จะเป็นโรงแรมทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเราจะไปสถานที่อื่นต่อนะคะเราจะไปที่ park นะคะเราจะไปที่สวน อันนี้ให้โชว์นี้ให้ดู ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตมิ้นท์ไปล้างปากหลังจากทานข้าวเสร็จเนาะ สวนที่จะไปนี่ก็จะเป็น Nation Park เนาะก็จะเป็นลักษณะเหมือน อุทยานถ้าเป็นบ้านเราก็จะเหมือนอุทยานแห่งชาติอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะสวนของหลวงนี่แหละค่ะสวนเขาไม่รู้จะใช้คำอะไรภาษาไทยขออนุญาตขออภัยนะคะ ก็จะเรียกแบบ park ก็จะเรียกว่าสวนก็จะมาก็จะพากันไปประมาณนี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางไป beach อีกที่หนึ่งนะคะไปชายหาดนะคะแต่ว่าเราจะไม่ไปก็ขับรถมา ดูบรรยากาศแล้วก็จะกลับรถไปที่สวนค่ะนี่ก็จะเป็น เดินทางไปที่สวนกันนะคะในสวนเนี่ยก็จะมีในส่วนของสวนเนี่ย มันก็จะมีหาดชายหาดเยอะค่ะแต่ละที่ที่เขาจัดให้เป็นชายหาดเขาก็จะมีที่สถานจอดเขาก็จะมีลานจอดรถมีห้องน้ำให้นะคะมีลานจอดรถ แล้วก็จะมีส่วนของแคมปิ้งด้วยนะคะในสวนนี้นะคะซึ่งเข้าสวนเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่มี สถานีเฟอร์รี่เนาะมีเขาเรียกว่าอะไรฮะ ท่าเรือนะคะมีท่าเรือก่อน <laughs> กว่าจะนึกคำได้เนาะก็จะมีท่าเรือเฟอร์รี่ที่นี่นะคะก็จะมีท่าเรือสำหรับที่จะเดินทางไป ฟิลาเดลเฟียนิวเจอร์ซีย์อะไรประมาณนี้ค่ะก็สามารถใช้เรือเฟอร์รี่ได้นะคะเฟอร์รี่ก็สามารถจอดรถแล้วก็ขึ้นเรือไปหรือว่าจะเอารถไป บนเรือก็ได้นะคะมีได้ทั้งสองประเภทเลยนะคะ ตอนนี้ แต่วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะคะรถข้างหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ส่วนมากก็จะมุ่งตรงไปที่ park กันเลยนะคะเพราะว่าใน park มันก็อย่างที่แมมบอกคือมันมีชายหาดหลายที่นะคะแล้วก็มันจะมีสถานที่ให้เดินไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพวกเพราะแต่ก่อนมันเคยเป็นฐานรบนะคะก็จะมีบังเกอร์มีปืนใหญ่มีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแสดงด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้พวกแหม่มจะไปที่ Fishing Pier นะคะคือจะไปที่สะพานปลา สะพานปลานะที่นี้ก็ เป็นสะพานตกปลานะคะไม่ใช่เป็นสะพานขายปลานะคะ นี่แล้วก็จะมี ทางเราจะเข้า park แล้วค่ะเข้าสวนแล้วนะคะฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นสำหรับรถที่ไม่มีสติกเกอร์นะคะส่วนฝั่งซ้ายที่ฝั่งที่แหม่มที่ขับรถอยู่เนี่ยเดินทางนี้จะเป็น ในฝั่งที่มีสติกเกอร์สติกเกอร์นี้เราก็ซื้อนะคะซื้อจากออฟฟิศนะคะออฟฟิศของ ที่ดูแลเกี่ยวกับพวกนี้แหละค่ะเนี่ยสติกเกอร์สีเหลืองฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะก็จะซื้อทุกปีค่ะปีละประมาณ35เหรียญนะคะ ก็จ่ายครั้งเดียวเราจะมากี่ครั้งก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่ารถคันไหนที่ไม่มีสติกเกอร์นะคะคันไหนที่เป็น รถของรัฐเดลาแวร์เนี่ยก็จะจ่ายที่5เหรียญนะคะจ่ายที่5เหรียญแต่ว่าต่างรัฐก็จะจ่ายอยู่ที่10เหรียญนะคะ ก็จะดูเขาก็จะดูที่ป้ายทะเบียนก็จะรู้ละค่ะว่า มาจากต่างรัฐหรือว่ามาจาก ในภายในรัฐนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นต้นสนนะคะ ป่าสน อาทิตย์ที่แล้วมาเห็ดเยอะมากค่ะ แต่ว่าเราเก็บไม่ได้นะคะ เขาไม่อนุญาตให้เก็บเห็ดในส่วนของ ที่สาธารณะหรือว่าของหลวงนะคะ ถ้าส่วนมากแบบไปเก็บเห็ดก็จะไปเก็บที่ในส่วนของพื้นที่เอกชนนะคะ พื้นที่ส่วนตัวนะคะ ส่วนมาก ตอนนี้ วันนี้แหม่มจะไม่ไปหาดต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าทางคนจะเยอะ แต่โดยปกติถ้าแหม่มมาแหม่มก็จะไปเดินหาดที่นี่นะคะ เพราะว่าหาดที่นี่ก็จะสงบสวยค่ะ แต่ว่าวันนี้คาดว่าคนจะเยอะเพราะดูจากรถแล้วเราก็จะไปแค่ เดินดูบรรยากาศที่ สะพานตกปลานะคะ Fishing Pier นะคะ แค่นั้นนะคะ ไปดูบรรยากาศ ไปสูดอากาศ ไปสูดอากาศเย็นๆนะคะ วันนี้ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ สัปดาห์ที่แล้วมาไม่มีที่จอดเลยนะคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเรา คนยังไม่เยอะมาก ไม่ใช่ไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่าเรามาเช้านะคะ ขนาดว่ามาเช้าแล้วนะ คนเขาก็มาปิกนิก มาตกเบ็ด มาจับปูกันค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีชายหาดเหมือนกันนะคะ บริเวณหาดให้ ลงไปที่หาดก็จะมีทางลงไปที่หาดนะคะ มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วค่ะ คนก็จะชอบมาเพราะที่นี่มันก็จะมีช็อปเล็กๆนะคะ มีร้านค้าเล็กๆสำหรับขายเครื่องดื่ม ขายขนมขบเคี้ยว หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ในการตกปลาจับปูอะไรเงี้ยค่ะ มาที่นี่เขาก็จะมีง่ายๆค่ะ มีเก้าอี้ตัวหนึ่ง เก้าอี้พลาสติกนะคะ แบกเก้าอี้พลาสติกคนละตัว หรือบางคนก็มีผ้ามาปูมานอนอาบแดด มานอนอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือพาลูกพาหลานมาเล่นที่ชายหาดนะคะ ที่นี่ก็จะ ดีค่ะ เพราะว่ามันมีร้านค้าเล็กๆ มีห้องน้ำ มีที่ให้นั่งปิกนิก มีอะไรต่างๆ โซนนู้นนะคะ ก็จะมีทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะมีทางเดินลงหาดด้วยนะคะ นี่เราก็จะมาถึงแล้วค่ะ สะพานนี้ก็จะเป็นสะพานทอดยาวไปกลางทะเลเลยนะคะ ก็ราวๆ500เมตร น่าจะได้นะ แบบว่า มันยาวมากค่ะ มันก็จะทอดยาว คนก็จะมาเดินเล่นบ้างนะคะ หรือว่ามาพาลูกพาหลานมาจับปลามาตกปลา หรือว่า มาผ่อนคลายอารมณ์ที่นี่ค่ะ มันเป็นสะพานไม้นะคะ เดินไปนะคะ แหม่มชอบมาที่นี่มากค่ะ เพราะว่ามันบรรยากาศดีแล้วก็ไม่รู้ว่ามันความรู้สึกว่ามันบรรยากาศ มันดีอะค่ะ ยักษ์เดินผ่านนี่แหละ นี่แหละค่ะเขาก็พาลูกพาหลานมาอย่างเงี้ยค่ะลูกเล็กๆเด็กๆเขาก็ชอบตกปลาเนาะเนี่ยค่ะฝั่งขวามือนี่เห็นไหมคะก็จะมีทางลง หาดก็ทอดยาวไปนู่นเลยค่ะฝั่งซ้ายนี่ก็มีเหมือนกันนะคะ หาดทรายก็จะเป็นสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่น้ำจะตื้นนะคะหาดบริเวณแถวนี้น้ำตื้นยิ่งน้ำลงนี่คนเดินเข้าไป อันนี้ได้เลยค่ะแบบเข้าไปไกลๆได้เลยบรรยากาศสีขาวแล้วก็จะเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นที่เห็นดำๆไกลๆนู่นก็หอประภาคารนะคะตรงนั้นก็จะมีหาดเหมือนกันเนี่ยค่ะ เขาก็จะพาลูกๆพาเด็กๆมาขุดปูขุดหอยนะคะแถวนี้นะคะเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกค่ะเป็นชายหาดเด็กๆก็จะชอบนะคะ แล้วก็จะมีพวกคายักให้เช่านะให้เช่าให้ ไปพายเล่นกันด้วยนะคะ บรรยากาศดีดี ค่ะ เฟอร์รี่ก็ออกจากท่าเรื่อยๆค่ะก็จะมีตามคิวอะเนาะเหมือนคิว ต่างๆปกตินะคะ คนก็จะเดินนู่นค่ะไปสุดหัวสะพานนู่นนะคะไปสุดตรงปลายสะพานเมื่อแมมก็ ไม่ไปถึงนู่นนะคะเดินแป๊บๆเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะออกไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะไปซื้อเขาเรียกว่า cash off ไปซื้อตัวขูด ด้วยนะคะวันนี้ ในการจับปูเนี่ยก็จะต้องจับให้มันเป็นไปตามระเบียบเขานะคะ ก็จะมีปูอยู่4ชนิดเนาะเขาก็จะบอกไว้นะคะก็จะมีป้ายบอกไว้นะคะตัวผู้ปู เขาเรียกอะไรปูนิ่มเอ่ยปูตัวเมียตัวเมียจับได้แบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าตัวเมียนะคะก็ถ้ามีท้องมีไข่ในท้องเห็นออกมาเป็นสีเหลืองๆหรือว่าสีดำๆที่ออกมาจากท้องมันแล้วค่ะจับไม่ได้เขาไม่อนุญาตนะคะจับได้ต้องปล่อยอะค่ะ ถ้าเป็น3 ชนิดข้างบนนะคะ1
This one can
2 3 เนี่ยก็สามารถจับ
catch
ได้นะคะแต่ต้องมีขนาดให้เป็น
and this one not, right?
Right.
ไปตามขนาดที่เขากำหนดนะคะ
Anything with eggs, no eggs.
Okay.
ก็ขนาดถ้าเล็กเกินกว่าขนาดก็ต้อง ปล่อยค่ะ
Non-egg bearing female crabs of legal size may be taken.
ก็ต้องปล่อย ไป ตัวเมียก็ยังถ้าสมมติว่าไม่มีไข่ออกมาข้างนอกก็ยังจับได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมาจับจองพื้นที่กันประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็จะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวมาเพื่อนเอ่ยครอบครัวเอ่ยมาจับปลาจับปูด้วยกันเนาะ เดี๋ยวป้าแหม่มก็จะเดินกลับแล้วค่ะ จะอยู่ไม่นานเพราะว่า วันนี้จะแวะไปซื้อ Scratch Off อย่างว่าด้วยนะคะ Scratch Off แล้วก็ สามีก็จะซื้อลอตเตอรี่นะคะ จะไปร้านแล้วก็จะเลยไปร้านบ้านพี่สาวสามีเอาน้ำผัดไทยไปฝากก็เลยจะอยู่ไม่นาน แล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรจะเลี่ยงการจราจรด้วยนะคะก็ ตอนนี้ก็ซื้อได้ Scratch Off มาแล้ว 2 ใบนะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตขูดก่อนนะคะ แหม่มขูดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้แหม่มได้ถูกรางวัลนะคะ ถูกรางวัลซื้อมา 25 เหรียญแหม่มก็ถูกรางวัลประมาณตึ๊ดๆ200 เหรียญค่ะ ได้200เหรียญเป็นรางวัลนะคะ วันนี้ถือว่าโชคดี วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับความโชคดีเนาะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพมีความสุขกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ